นอนหลับดีๆมีสะดุ้งกระบะเสียหลักพุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวทะลุกำแพงบ้านพังยับคนขับรอดปาฏิหาริย์ สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง 3A VARIETY ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นอนหลับอยู่ดีๆนะคะรถกระบะเสียหลักพุ่งชน กำแพงบ้านนะคะ รถพังยับแต่คนขับรอดเหลือเชื่อนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงนะคะรับแจ้งเหตุกระบะ เสียหลักนะคะชนร้านก๋วยเตี๋ยวที่กำลังจะเปิดใหม่นะคะแล้วก็ชนกำแพงบ้านเรือนของประชาชนพังเสียหายนะคะบริเวณตลาดมหาชน ถนนชัยพรวิถีก่อนถึงทางรถไฟ หลังรับแจ้งเหตุนะคะตำรวจก็ รุดไปที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยานะคะ ที่เกิดเหตุนะคะพบรถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้ทะเบียนกไก่มม้า295ระยองนะคะ สภาพด้านหน้าพังเสียหายนะคะ มีเศษอิฐ เสากำแพงกระจายอยู่เต็มพื้นนะคะ และยังพบว่ามีอิฐบล็อกขนาดใหญ่นะคะทะลุกระจกเข้าไปตกอยู่ในภายในรถนะคะ ในฝั่งด้านข้างคนขับด้วยส่วนผู้บาดเจ็บถูก นำส่งโรงพยาบาลบางละมุงและตรวจสอบพบกำแพงเพิงร้านก๋วยเตี๋ยวได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะ นี่เลยนะคะสภาพเป็นแบบนี้นะคะ จากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าช่วงเวลาประมาณ 5:00 นนะคะ ขณะที่กำลังนอนอยู่นั้นนอนหลับอยู่นั้นนะคะก็ได้ยินเสียงรถนะคะพุ่งชนกำแพงดังสนั่นเลยนะคะเจ้าของบ้านที่โดนรถคันนี้พุ่งชนกำแพงนะคะเล่านะคะเมื่อดังโครมขนาดนั้นนะคะต้องตกใจตื่นนะคะวิ่งออกมาดูก็พบร่างของผู้บาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณ 40-45 ปีร้องขอความช่วยเหลือ อยู่ที่นั่งคนขับนะคะจากนั้นเขาก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อมารับตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ ส่วนชาวบ้านอีกรายนะคะบอกว่ารถคันดังกล่าววิ่งมาจากถนนสุขุมวิท ที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนเลียบทางรถไฟถึงจุดเกิดเหตุ บริเวณ ด้านหน้าตลาดมหาชนนะคะรถเสียหลัก พุ่งลงข้างทางนะคะแล้วก็ชนกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ คาดว่าน่าจะประคองรถไม่ได้นะคะคนขับก็เลย พุ่งชนร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะที่อยู่บริเวณริมถนนนะคะ แล้วก็ทะลุไปถึงกำแพงบ้านของชาวบ้านจนพังเสียหายนะคะและก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวก็คือคนขับนั่นเองนะคะนี่เลยนะคะ รถพังเสียหายนะคะแต่ว่าคนขับรอดมาได้แบบเหลือเชื่อนะคะ ในเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานก่อนจะทำการสอบสวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หาข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ นี่เลยนะคะ เหตุการณ์อุบัติเหตุนะคะ ขับรถก็ระมัดระวังนะคะ ไม่ชินทางไม่ขับเร็วนะคะ ขับช้าๆก็ถึงที่หมายได้เช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ